แรริตี้ อ้าวโคโค่สวัสดีจ้า เป็นไงมาไงเนี่ย
สำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆได้เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพี่ไบค์ก็มีตัวม้าโพนี่นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมารีวิวให้น้องๆดูกันนะครับในไลน์ของ Explore Equestria นั่นเองนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับจริงๆพี่ไบค์เคยเอาไปแกะในรายการรีวิวโชว์นะครับของทางช่องช็อกโกแลตทีวีแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ไบค์จะเอามารีวิวกันให้ดูอีกรอบนะครับ รวมไปถึงตัวใหม่นะครับ นี่ตัวนี้เลย Percy Pink นะครับที่จะเป็น Regular Size นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับก็จะออกมาเป็นรุ่นที่จะเป็นที่คาดผมนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะออกมามี Main 6 นะครับ ก็คือเป็นพวกตัวหลัก 6 ตัว แล้วก็มีตัว Starlight Glimmer ที่ตอนนี้กลายมาเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า Percy Pink แต่ว่า จะมีบทบาทในการ์ตูนอย่างไรนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันในซีซั่น6นะครับ เดี๋ยวไปแกะให้ดูเลยดีกว่า อันนี้แกะง่าย นี่ นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบเป็นรูปอาร์ตนะครับในเรื่องนะครับ แต่ว่าของจริงจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ นะ ฟึบ นี่อันนี้เป็นที่คาดผมนะครับ เราต้องแกะอันนี้ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะหวีผมไม่ได้นะครับ โอเค นี่นะครับ น้องๆแบบว่าบางคนแบบว่าถามพี่ไบค์มานะครับ ว่าเวลาแกะแล้วผมมันจะแบบเนี่ยชี้โดชี้เดอย่างเงี้ยทำอย่างไรนะครับ ก็น้องๆใช้ครีมนวดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใช้หวีเหล็กนะครับ แต่วันนี้พี่ไบค์ไม่ได้มีหวีเหล็กมานะครับ ใช้หวีเหล็กค่อยๆหวีนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมมันจะแบบชี้โดชี้เดแบบนี้เนาะ แล้วเวลาหวีนะครับ เราก็ต้องหวีจากส่วนปลายก่อน พวกไหมที่มันเกินมาแบบนี้นะครับ พี่ไบค์แนะนำว่าให้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แต่ไม่ใช่แบบว่าตัดขึ้นไปจนถึงตรงนี้นะ มันงอกไม่ได้นะครับน้องๆนี่แล้วค่อยๆหวีจากส่วนปลายก่อนนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ประมาณนี้แล้วกันแต่ส่วนมากพี่ไบค์ชอบทำแบบนี้นะครับ จับแล้วก็ม้วน ม้วนแล้วก็เก็บไว้ที่ขา เห็นไหมมันก็จะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถใส่ที่คาดผมได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ตัว Percy Pink นะครับเขาก็จะเป็น ผิวสีเหลืองนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะครับ ตัวที่คาดผมเนี่ยจะเป็นสีส้มแล้วก็มี glitter วิ้งวิ้งแบบนี้นะครับ ส่วนตัว Cutie Mark เนี่ยก็จะเป็นลูกกระเป๋าสีชมพูบานเย็นเหมือนกันนะครับ เขาอาจจะเป็น ร้านขายกระเป๋าหรือว่าเป็นช่างทำกระเป๋าก็ได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ที่พี่เคยแกะไปแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็คืออันนี้ที่กล่องเขาจะเขียนว่า Miss Pommel นะครับแต่ว่า ในเรื่องนะครับเขาชื่อว่า Coco Pommel นะครับอันนี้จะเป็นรุ่น Runway Show นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆนะครับเคยดูม้าน้อยโพนี่ซีซั่น4นะครับตอนที่ 8 รู้สึกชื่อตอนว่า Rarity Takes Manhattan นะครับก็เขาจะเจอกับตัว Rarity เนี่ยที่ว่าเขาเป็นลูกน้องของ Suri Polomare นะครับแล้วก็ ไปแย่งเสื้อผ้าเนี่ยที่เป็นลายนี้เลยนะครับของ Rarity นะครับเอาขึ้นมาโชว์นะครับทำให้ Rarity แพ้แต่ว่าสุดท้ายแล้ว Rarity กับเพื่อนๆนะครับก็ช่วยกันทำชุดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เอามาโชว์จนชนะได้ที่1นะครับ ตัวโคโค่เขาก็ กลับตัวเป็นคนดีนะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า possible นะครับหรือว่าสามารถดัดข้อในส่วนต่างๆได้นะครับนี่ น่ารักมากเลยนะครับตัวนี้นะครับจะให้ อันนี้นะครับจะเป็นกระเป๋านะครับถอดได้นะครับแล้วก็จะให้กระโปรงมา1อันนะครับนี่ใส่แบบนี้น่ารักมากเลยนะเห็นไหม เขาจะโพสได้แบบตามที่เรา ต้องการเลยนะครับซึ่งในรุ่นนี้ก็จะมีอีกหลายๆตัวเลยนะครับมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับไว้เดี๋ยวพี่ไบค์ค่อยนำมารีวิวกันให้ดูในอีก เทปต่อๆไปนะครับ นี่ทั้ง2ตัวนะครับมีตัวสแกนเหมือนกันเลยเดี๋ยวพี่ไบค์จะมาสแกนให้ดูกันเลยนะครับ ตัวแอปนะครับจะเป็นรูปพิงกี้พายเหมือนเดิมกดเข้าไปเลย นะครับอันนี้พี่ค้างไว้นะครับ กดเข้าไปที่สแกนนะครับ ปริง สแกนตัว Percy Pink ก่อนเลยดีกว่า นะครับ เห็นไหม เห็นนะ ปึ๊บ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  นี่ เป็นรูป cutie mark ของ Percy Pink เลยนะครับ นี่น่ารักมากเลย ได้ของขวัญไหม ไม่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องพาไปเล่นในเกมต่างๆก็คือพาตัว Percy Pink เนี่ยนะครับไปเล่นในเกมต่างๆนะครับเพื่อเก็บของขวัญไปเรื่อยๆอ่ะสแกนอีกตัวหนึ่ง นี่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ฟึบนี่ได้แล้วนี่ก็จะเป็นรูปหมวกเลยนะครับ นี่ Miss Pommel นะครับหรือว่า Coco Pommel นั่นเอง ยังไม่มีของขวัญอะไรเลยพี่ไม่ได้เล่นอะไรไว้เลยนะครับ ก็ทั้ง 2 ตัวนะครับมีมาวางขายแล้วนะครับที่ร้าน PONYTHShop ของพี่ไบค์นะครับโดยตัวนี้ราคาปกตินะครับจะอยู่ 350 บาทนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่เหลือแค่ 290 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดน้องๆสนใจสินค้าของทาง PONYTHShop นะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHShop นะครับยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้พี่ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย